ฮัลโหล สวัสดีค่ะคนพบกับ Patsy Channel นะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การขายของออนไลน์นะคะ ทุกคนหลายคนเนี่ยถามมาเยอะทำไงให้ขายปังคะเริ่มขายของออนไลน์จากอะไร คือใครที่ถามมาเยอะรู้ป่ะใน Direct IG คนเวลาแบบตั้งคำถามก็จะแบบมีคนมาถามเรื่องนี้บ่อยมากๆนะ เดี๋ยวพัชจะมาทำคลิปใน YouTube ตอบอันนี้ก็คือเพิ่งแพ็คของเสร็จไปนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือมีไม่เยอะมากประมาณ 20-30 ออเดอร์นะคะพัชก็แพ็คเองขายเองส่งเองหมดเลยพี่อะขอทาลิปก่อนนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นลิปที่พัดขายอยู่เหมือนกัน มาแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือ list คำถามมาให้ตัวเองประมาณ10 12คำถาม เริ่มเลยนะคะทุกคนคำถามแรกนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อพัดนะคะ ทุกคนแต่ว่าทุกคนในวงการจะเรียกว่าพัดลมนะคะ เพราะว่าเฟซชื่อพัดลมแล้วก็แบบไปใส่ชื่อเล่นในบัตรตัวแทนว่าพัดลมนะคะ อยากชื่อน่ารักน่ารักบางอันสองพยางค์เลยประมาณชื่อพัดนะคะ เรียกว่าพัดลมก็ได้หรือว่าต่อมานะคะ ช่องทางการขายนะคะ ทุกคนพัดขายหลายช่องทางมากเลยนะคะ จะมี Shopee IG TikTok นะคะ แล้วก็ TikTok Shop นะ ทุกคนทาง Facebook ก็คือขายอยู่ด้วยนะ 4-5 ช่องทางนะคะ ขายออนไลน์มากี่ปีแล้วมาประมาณปี 10 เดือนนะคะ ทุกคนเริ่มตั้งแต่ธันวาปีนู่นนะคำถามต่อไปทำไมถึงขายออนไลน์นะคะ ทุกคนความจริงแล้วอะทางเราอะเคยขายออนไลน์มาตั้งแต่อยู่ป.6 นะคะ ก็เหมือนเลิกขายไปนะคะ ช่วงม.2 ม.3 เพราะว่าตอนนั้นอะแบบยังไงอะเก๊ไง
ไง
คือแบบหลุดน่ะมันหลุดไปก็เลยแบบไปใช้ชีวิตวัยรุ่นนะคะ ไปอยู่ไปเรียนไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทิ้งขายของออนไลน์ไปเลย ใครมาถามบอกเลิกขายไปแล้ว แล้วก็ขึ้นมาประมาณช.1ใหม่นะคะ ทุกคนตอนนั้นทางเราก็คือเริ่มแบบโตแล้วแล้วแบบสติมันเริ่มกลับมาแล้วอยากจัดฟัน เพราะฟันพัดอะมันแบบมันไม่สวยเลยทุกคนจริงๆเลยนะคะ แบบจำเป็นต้องจัดจริงๆ ไม่งั้นคือหน้าตาไม่ดีถึงทุกวันนี้นะ
ตาไม่ดีถึงทุกวันนี้นะ
ก็แบบเริ่มแบบคุยกับแม่แล้ว แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะออกให้ก่อนประมาณ 20,000 กว่าบาทอะแล้วเดี๋ยวเดือนต่อไปอะไรเงี้ยที่มันจ่ายเดือนละพันเดือนละพันอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เราออกเองเราก็คิดแล้วเฮ้ยกูต้องแบบหาเงินมาจ่ายว่ะไม่งั้นน่ะ คือจะไม่ได้จัดฟันแล้วคือแบบ ไม่รู้ว่าตอนนั้นหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะแต่ออนไลน์ก็คืออยากจัดฟันนะคะ ทุกคนอยากจัดฟันประมาณนั้นของขวัญชิ้นแรกที่ซื้อด้วยเงินตัวเองจากการขายออนไลน์แรกเลยพัดซื้อประมาณม.1 นะคะ ทุกคนก็คือ ทาดำ นั่นแหละซื้อกีตาร์เป็นของขวัญชิ้นแรกให้กับตัวเองนะคะทุกคนแต่ถามว่าตอนเนี้ยเล่นเป็นยังก็ แน่ แล้วก็เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ ไปคอย support นะคะคน support มีหลายคนเลยนะทุกคนแรกที่ support เราเลยคือแม่นะคะทุกคนแม่เราให้เงินตอนนั้นที่อยู่ป.6 อะแม่ให้เงินมา 3,000 กว่าบาทอะเพื่อไปเปิดบิลสบู่มา50 เอ้ย30 ก้อน30 หรือ 50 ก้อนนี่แหละเอามาขายตอนนั้นคือเอาตังค์แม่มาเปิดบิลเอาตังค์แม่มาเปิดบิลแล้วพอขายหมดก็คือคืนแม่ไปนะสองก็คือเพื่อนเพื่อนนะคะก็คืออุดหนุนเราตั้งแต่แบบ คือแบบเอาอะไรมาขายนะก็อุดหนุนคือจะเป็นเพื่อนแบบเพื่อนอะเพื่อนกับทุกคนอะจริงๆที่แบบเป็นเพื่อนเราอะ แล้วก็ลูกค้านะคะลูกค้าทุกคนเลย FC ลูกค้าอะไรเงี้ยก็ FC ลูกค้าอะไรเงี้ยก็คือคอย support กันนะคะแต่ว่าที่แบบตาใจก็คือแม่เรานะคะทุกคนแม่คอย support ดีมากบางคนแม่ไม่ support แม่ไม่ให้ขายอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าลองคุยกับแม่ดูนะคะอาชีพนี้มันไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่าอายคือมันทำเงินให้เราได้จริงๆเริ่มขายอะไรเป็นตัวแรกเอาที่กลับมาปัจจุบันเลยดีกว่านะคะขายเจลซ่อมผิวขายเจลซ่อมผิวเป็นตัวแรกเลยนะคะต่อมาก็ขายเป็นเซรั่มมะเขือเทศตอนนี้เจลซ่อมผิวกับเซรั่มมะเขือเทศปัจจุบันก็ยังขายอยู่นะคะก็ประมาณจะ2 ปีแล้วแหละ ทำยังไงให้มีฐานลูกค้าฐานลูกค้านะคะมันสร้างมาจากตัวเรานะทุกคนถ้าสมมติว่าลูกค้ามาสั่งของเราอะเราต้องเก็บความพึงพอใจให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าดีๆส่งของไวๆแล้วก็มีของแถมอะไรประมาณนี้นะลูกค้าคนนั้นก็คือถ้าใช้สินค้าแล้วมันดีจริงๆเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำนะคะทุกคนอันนี้คือสำคัญมากเก็บฐานลูกค้าเก่าให้ดีที่สุดนะคะทุกคนพยายามคุยแบบว่าเป็นกันเองให้มากที่สุดนะคะมันจะแบบ ได้ลูกค้าแล้วคือเราขายด้วยความจริงใจอะยังไงลูกค้าเราก็ได้อยู่แล้ว ประมาณนั้นเมื่อกี้กล้องร้อนนะคะก็เลยแบบหยุดถ่ายไปสักแบบหนึ่งเอามาต่อไปรับตัวแทนไหมรับตัวแทนนะคะทุกคนรับตัวแทนจำหน่ายเปิดบิลก็คือสนใจจะขายก็ทักพัดมาได้เลยนะคะมีกลุ่มมีรูปให้ support แน่นใครที่ขายไม่เป็นก็ปรึกษาก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะแบบว่าอธิบายถ้าอยากขายอยากลุยเลยก็คือลุย อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงคิดอะไรได้แล้วก็ทำได้ทำเลยทำเลยตอนนี้อนาคตก็คือปังเป้าหมายในชีวิตอะข้อจะแบบสุดท้ายแล้วนะข้อสุดท้ายปังนะห้ามลืมฟัง เป้าหมายในชีวิตนะคะก็คือพัดอยากเป็น CEO นะคะทุกคนอยากทำแบรนด์ของตัวเองแล้วก็แบบมาขายให้ทุกคนได้ใช้อะไรประมาณเนี้ยคือแบบจริงๆนะอยากเป็น CEO แต่ตอนนี้ขายแบรนด์คนอื่นไปก่อนนะขายแบรนด์คนอื่นไปก่อน
อาหาร
ข้อสุดท้ายแล้วทุกคนข้อถามมาแบบมาคือมาถามมาเยอะมากถามแบบตอบไม่หมดตอบไปแล้วก็ต้องตอบอีกแต่ว่าข้อนี้ถ้าแบบฟังเราต้องไปปฏิบัติตามนะไม่งั้นไม่ปังนะทำยังไงให้ขายของปังๆคะข้อนี้มันยากจริงๆนะคะที่จะบอกว่าทำไงให้ขายของปังคือผัดอะเริ่มมาจาก การที่ขายไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะทุกคนไปฟังทริคดีๆใน TikTok ใน YouTube ในอะไรเงี้ยที่แม่ทงแม่ทีมสอนอะไรเงี้ยพัดก็มาปฏิบัติเองทั้งหมดนะคะทำไงให้ขายดีหนึ่งเลยเราต้องสร้างตัวตนนะคะทุกคนสร้างตัวตนให้เราแบบเฮ้ย ให้เราแบบทำยังไงก็ได้ให้คนแบบจำเราได้อะทุกคนสร้างตัวตนเราเป็นแบบไหนก็คือเอามาให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยเราเป็นคนบ้าๆบอๆปัญญาอ่อนแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็คือการสร้างตัวตนลูกค้าจะได้จำเราได้นะคะ2เราต้องจริงใจนะคะจริงใจต่อลูกค้าสินค้าทั้งหมดทั้งมวลเราต้องใช้เองเราต้องใช้เองขายเองแล้วคือถึงมาพูดว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะไม่ใช่แบบตามกระแส อะไรดังอะไรดีอะไรอันนี้ก็คือเอามาขายหมดอะไรเงี้ยคือไม่ได้ข้อที่3นะคะข้อต่อไปเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้คนอื่นดูถูกเราไม่เท่ากับเราดูถูกตัวเองนะอันเนี้ยคือพูดจริงๆเลยคนอื่นดูถูกเราไม่เท่ากับเราดูถูกตัวเองเราต้องแบบ สู้เราต้องลุย นะคะทุกคนข้อที่4นะคะขยัน อดทนสม่ำเสมอ3ข้อเนี้ยคือสำคัญมากขยันยังไงขยันดิเฮ้ย โพสไปดิลง story ไปดิทำนู่นทำนี่ไปดิแต่งหน้าไปดิอัดคลิปไปดิขยันไปเลยทุก2อดทนอดทนอันเนี้ยคือต้องอดทนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าออเดอร์อะ1ออเดอร์แต่ละออเดอร์มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะทุกคนไม่ได้ได้มาแบบอย่างงู้นอย่างนี้เราได้มาเลยนะคะมันต้องอดทนอยู่นะแล้วก็3สม่ำเสมออันนี้ก็คือสำคัญมากถ้าหายไปมึงหายไปเดือนหนึ่งอะมึงกลับมาไม่มีใครซื้อมึงแล้วนะอันนี้คือพูดจริงๆเลยก็ที่ขายดีก็มีประมาณนี้นะทุกคนฟังแล้วเอาไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็พยายามขายหลายๆช่องทางนะหลายๆช่องทางเพราะลูกค้ามีอยู่หลายช่องทางเลยทุกคนทุกแห่งนะคะก็พยายามดูนะทุกคนมันมีทริคหลายอย่างมากนะคะนี่คือแล้วแต่คนแต่ผัดก็คือแบบนี้3ข้อที่บอกไปขยันอดทนสม่ำเสมออันเนี้ยคือเรื่องจริงถ้าทำได้อนาคตปังแน่นอนอนาคต มีชื่อเสียงแน่นอนนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยข้อนี้พัดคิดเองเพิ่งคิดได้สดๆเมื่อกี้เลยพี่หนูไม่สวยค่ะหนูขายออนไลน์ได้ไหมผิวไม่ได้ขาวขายได้ ขายได้ทุกคนไม่เกี่ยวเลยนะว่าเราจะสวยหรือว่าไม่สวยนะคะทุกคนอยู่ที่ความพยายามความขยันความคิดของเรานะคะทุกคนหน้าตาไม่ดีแล้วไงสินค้าเราดีอะเฮ้ยเนอะ ทุกคนอย่าไปเกรงคือเราแบบมีจุดเด่นมีอะไรที่แบบ ตัวเรามีอะทุกคนเรามีเสน่ห์ของเราอะทุกคนอย่าไปแบบว่าตัดสินว่าหน้าตาไม่สวยขายของออนไลน์ไม่ได้ คือไม่จริงไม่จริงเลยนะคะ ทุกคนอย่าดูถูกตัวเองนะ บอกเลยว่าอย่าดูถูกตัวเอง โอเค คลิปนี้ก็คือต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนเรามานั่งพูดนั่งโมกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มขายออนไลน์หรือว่าใครที่ขายออนไลน์อยู่แล้วท้อแท้หัวใจนะคนเราเริ่มต้นมาจากศูนย์ทุกคน ถ้าเราจะแบบบินสูงขึ้นไปเงี้ยเราก็ต้องใช้ความพยายามนะคะ ทุกคนเราก็ค่อยปีนขึ้นไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็ได้ ไม่ต้องแบบรีบเกิน ไม่ต้องแบบรีบเกิน ไม่ต้องอะไรเกินนะคะ อย่างเช่นทุกคน สินค้าเราอะถ้าเรามีทุนเท่าไหร่อะเราเริ่มจากเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยสต็อกเกินตัวเดี๋ยวจะขายไม่หมดนะทุกคนพัดก็เคยเป็นสต็อกมาเยอะเกินแล้วขายไม่หมดอะมันเครียดนะ พอตัวพอนะคะ ทุกคนฝากไว้ให้พิจารณานะคะว่า ขายเยอะก็เดี๋ยวจมทุนอะไรเงี้ยก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะ เก็บกำไรมาเป็นทุน เก็บกำไรมาต่อทุนต่อทุนอะไรประมาณนี้นะทุกคนพัดถึงมีทุกวันนี้ เพราะว่าพัดเก็บกำไรมาต่อทุนต่อทุนนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่สต็อกของคือเงินตัวเอง 100%นะคะทุกไม่ได้ขอใครเลย ไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้เป็นสินนะคะ ก็ขายของเราไปเรื่อยๆแหละ คือพัดขายมันเริ่มจากความชอบด้วยแหละทุกคน ไม่ใช่เพราะแบบเฮ้ยอยากขายเพราะเอาเงินเอาเงินเอาเงินอย่างเดียว คือมันเริ่มจากการที่พัดอะชอบขายของอยู่ด้วยแล้วนะคะ ขายของตลาดนัดยังเคยไปขายเลยทุกคนไม่เคยอายนะ ที่แบบต้องไปขายของนู่นนี่นั่น คนไม่ทำดีแล้วไปยืมตังค์คนอื่นอะอันนี้มันน่าอายกว่านะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะพัดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย